สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็อยู่กันที่นะครับกว๊านพะเยานะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เกือบตีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ที่กว๊านพะเยาอยู่นะครับผม ปะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ว่าบรรยากาศข้างกว๊านเป็นยังไงนะครับ วันนี้ ก็ดึกๆแบบนี้นะครับผมก็เย็นสบายนะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นโคมไฟนะครับผม ถ้าถ่ายรูปถ่ายกลางคืนนี่จะสวยแค่ไหนฮะ นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นข้างกวนนะครับ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำ อันนี้ก็จะเป็นไฟนะครับ เขาจะแขวนไว้ที่ ไอ้ต้นไม้แทบทุกต้นนะครับผม ที่ข้างทางนะฮะ โอเค ที่เห็นไฟเล็กๆที่โน่นนะครับ ก็เป็น หมู่บ้านนะฮะ อันนี้ก็เป็น ที่เอาไว้นั่งนะครับ ตอนเด็กๆผมก็มานั่งตรงนี้แหละครับ นั่งกินอะไรพวกนี้กันแถวๆนี้นะฮะ เมื่อก่อนนี้คนเต็มนะฮะ เวลานี้ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับผม อันนั้นก็เป็นพ่อขุนนะครับ พ่อขุนงามเมือง นี่เป็นลานพ่อขุน อันนี้ก็เป็น จุดถ่ายรูปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพญานาคนะครับผม เมื่อก่อนกลางคืนนะครับ กลางคืนถ้าเป็นสงกรานต์อะไรพวกนี้ครับ มันจะ เขาจะเปิดไฟนะครับ แล้วก็จะมีน้ำพุตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็ เมื่อก่อนก็ปลาเต็มเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าไปไหนหมดแล้วฮะ หรือว่าปลามันน่าจะไปหลับละ นี่มีปลาเล็กๆอยู่นี่ ทั้งปลาทับทิมและปลานิลนะฮะ เต็มเลย ปลาใหญ่ๆไปหมดละ มีทั้งกบด้วยนะฮะเนี่ย อันนั้นกบนะครับ อันนี้ก็ที่ผมถ่ายรูปนะฮะ ถ่ายรูปขึ้นหน้าปกนะครับ แอลพะเยาม่วนใจนะครับ นี่บรรยากาศรอบๆนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้เลยครับผม แอดกวานพะเยารอเธอนะครับผม นี่ก็เป็นที่ถ่ายรูปอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ไม่ควรพลาดนะครับผม พะเยารอเธอนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูลานพ่อขุนนะครับผม นะครับ บริเวณนี้นะครับ ห้ามจอดครับผม ไป เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ถือโอกาสถ่ายนิดนึงนะฮะ รถก็ขับมาเร็วมากนะครับผม ตอนนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศลานพ่อขุนนะครับผม ไม่ได้มานานแล้วครับ เงียบสนิทนะครับผม ไหว้พ่อขุนงามเมืองก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับก่อนนะครับ รู้สึก วังเวงยังไงไม่รู้ฮะ ครับเดี๋ยวผมก็จะขอตัวกลับบ้านก่อนครับ ตอนนี้มันดึกแล้วนะฮะ กลัวมันจะอันตรายนะครับผม เดี๋ยววันใหม่เดี๋ยวมีโอกาสค่อยมาใหม่อีกทีนึงนะฮะ ตอนนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ ไปครับ กลับบ้านแล้วครับผม นี่ก็ไม่มีคนแล้วนะครับ